วันนี้เรามาทำขาหมูพะโล้กันนะคะ นี่ก็ขาหมูก็ประมาณ โลครึ่งนะคะ แล้วก็มี เครื่องพะโล้1ชุดนะคะ ก็ประมาณ40กรัมนะคะ แล้วก็ ไข่10ฟองนะคะ ใส่ไข่เป็ด10ฟอง นี่ไข่เป็ดต้มแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลย3เกลอนะคะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยป่นนะคะ พริกไทย ป่นแล้วก็ตำนะคะ เครื่องปรุงก็มีนี่ ใส่ซุปก้อน1ก้อนนะคะ น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสอีก3ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลอีก3ช้อนโต๊ะ คิดง่ายๆคืออย่างละ3นะคะ ต่อน้ำ2 ลิตรครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวจนกว่าจะหมู เขาจะ เปื่อยนะคะ โดยเราจะไม่ให้หนังหมูเนี่ยค่ะเขายุ่ยนะคะ ให้เขาทรงตัวไว้หนึบๆอย่างนี้นะคะ จะอร่อย คือเนื้อติดหนังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อร่อยอร่อยหิวแล้ววันนี้ เรียกว่าชุดสมุนไพรพะโล้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ มันก็จะมี พวกอบเชยข่า โป๊ยกักกะวานนะคะ แล้วก็เมล็ดผักชีนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ40กรัม
พอหอมได้ที่แล้วเราก็จะเอาใส่ในหม้อต้มนะคะ หอม คือปกติ เขาก็หอมอยู่แล้วนะคะทีนี้เรามาคั่วนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว
แล้วก็เอา ต้นหอมรากผักชีใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใจเย็นๆ เขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ
อันนี้มีกระเทียมรากผักชีนะคะ หอมหอมหอม
และเราก็ใส่ ผงพะโล้ลงไปเครื่องสมุนไพร ลงไปต้มคอยนะคะนี่น้ำประมาณ2 ลิตรนะคะใช้น้ำ2 ลิตรนะคะ ส่วนกระทะนี้พี่ตู่ก็ ผัดต้นหอม กระเทียม รากผักชีพริกไทยนะคะ จากนั้น เราก็จะเอาขาหมูลงไปค่ะ ผัดให้เขาหอมนะคะ นี่ค่ะผัดให้เขาหอมเลยค่ะ ปกติเอาใส่เลยก็ได้ค่ะแต่ชอบทำแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ผัด กระเทียมรากผักชีพริกไทย เข้าด้วยกันโอ้ยหอม ทำตอน <laughs> นี่จะเที่ยงกว่าแล้วมั้งเนี่ย ค่ะผัดให้เขาหอมหอมนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ อันนี้เราทำขาหนึ่งเลย เอาไว้กินนานๆ ไอ้คากิเราก็ต้มไปเลยนะคะรอให้เขาเปื่อย เราถึง สับแบ่งครึ่งได้นะเพราะว่าคากิหรือขาพวกนี้นะคะ อย่าไปซื้อแบบขาใหญ่แล้วเอามาทำที่บ้านนะ หายากเลยค่ะเพราะว่า มันแข็ง แข็งมากๆเลยค่ะ โอ้ย กลับข้างไม่ได้ ขาเขาใหญ่ อึ๊บ นี่นะคะ ผัดให้หอมไปเลยนะคะ หอม โอเคค่ะ รอจนกว่า หนังเขาจะ สุกนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะน้ำสมุนไพร ออกหมดเห็นไหมเห็นไหมคะน้ำสมุนไพรดิดูสิคะเนี่ยนี่อยู่ในกระทะทองเหลืองนะคะ น้ำสมุนไพรออกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอานี่ค่ะเห็นไหมขาหมู พี่ตู่จะเอาแค่นี้นะคะคือจี่ให้หนังเขาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราผัดนานนะคะ จี่ให้หนังเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราผัดนานนะคะต้นหอมผักชี ที่ พริกไทยนะคะเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะเพราะฉะนั้นเราเอาแค่นี้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็มา ปรุงเลยนะคะ พี่ตุ๊ก็จะใส่นี่เลย ซุปก้อนไป1ก้อนนะคะ ซอสปรุงรสไป นี่เลย3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ เปลี่ยนเป็น2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็เอาไข่ เอาขาหมู ลงไปเลยค่ะนี่โอ้ไม่ท่วมไม่ท่วม ขาหมูไม่ท่วมเลยเดี๋ยวก็ต้องต้มน้ำ นี่เลยนะคะนี่ ต้มไปอย่างนี้ไปประมาณ1ชั่วโมงฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ หอมเลยนะคะ นี่พะโล้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ที่จริงก็สุกแล้วนะคะเห็นไหมคะหนังเขาก็จะยังอยู่คงที่นะคะเนี่ย ไม่เปื่อยยุ่ยเดี๋ยวเราจะต่ออีกไป1ชั่วโมงนะคะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาพอดีแล้วพอดีของเราก็คือ เนื้อไม่ยุ่ยนะคะเอาแค่เนื้อไม่ยุ่ยนะคะ โอเคค่ะอีก1ชั่วโมงมาดูกันใหม่อีกทีนะคะ คราวนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ สุกแล้วรอให้ สุกพอดีสำหรับเราใส่น้ำตาลไป3ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนี้จะช่วยให้ รสชาติของพะโล้เรา อร่อยนะคะหวานไปก็ไม่ดีนะคะ เบาหวานกินโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะคะ
การเงิน ไม่สามารถที่จะแบ่ง
พี่ตู่ก็จะเอาไอ้ไข่ที่เขาแตกออกนะคะ
ไปผ่อนให้ สถาบันหนึ่งได้
นี่ เราจะเอายังไงคะเนี่ย เราจะจนเหลือน้ำในกระทะนี้ครึ่งหนึ่งเลยเชียวนะคะ จะได้เข้มข้นจะได้รสอร่อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ2 ชั่วโมงผ่านไปเหมือนโกหกเห็นไหมคะ2 ชั่วโมงเต็มๆนะที่พี่โตเคี่ยวจากน้ำ3 ลิตรนะคะ จนเหลือน้ำประมาณน่าจะครึ่งลิตรเนาะ เราก็พอแค่นี้เราจะเอาแค่เหนียวหนึบๆนะคะ เหนียวหนึบๆไม่ใช่เละนะคะเห็นไหมคะหนังหมูเห็นไหมคะหนังหมูเห็นไหมคะเนี่ย ก็ยังเป็นแบบ ไม่ยุ่ยทีเดียวเลยค่ะมันก็จะติดเนื้อแบบนี้อร่อยมากนะคะโอเคค่ะพี่ตู่พอแค่นี้นะชิมน้ำแล้วก็ ออกหวานนิดๆนะเค็มหน่อยๆนะคะ หอมกลิ่นเครื่องพะโล้มากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปทานด้วยกันสำหรับไข่พี่ตู่เอาออกแล้วเนาะเพราะคนมากๆนะไข่เขาจะแตกนะแล้วจะไม่เห็นน้ำนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะเห็นไหมคะ สีหนังสวยงามนะคะเห็นไหมคะ ไข่นะคะลืมหั่นไข่ให้ดูนะคะ ดูไข่นะเดี๋ยวพี่ตู่จะเอาไข่ให้ดูนี่ลองดูไข่นะคะ ไข่เราก็ต้มไข่เป็นไข่เป็ดนะคะนี่เดี๋ยวจะฉีกไข่ให้ดูนะคะ อุ้ย นี่ ไข่เราก็จะ เหนียวหนึบนะคะเพราะว่าเราเคี่ยวไว้เยอะนะคะนี่เลยค่ะไข่แดงเห็นไหมคะ ชึบนี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยนะคะวันนี้แล้วก็น้ำจิ้มพริกดองธรรมดาเนี่ยค่ะพริกขี้หนูสวนบีบมะนาวใส่น้ำปลานิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีนะคะนี่